วันนี้เรามีแฟร์มานั่งอยู่ด้วยอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พ่อโจอี้สัมภาษณ์แฟร์หน่อยอ่ะพ่อโจอี้ช่วยสัมภาษณ์แฟร์นิดนึงคุยกับแฟร์
เอาฝั่งอ่า
เอาไมค์เอาไมค์ส่งไมค์ให้หน่อย
ครับผม ก็ สวัสดีแฟร์นะครับแฟร์
<laughs> แฟร์ถือไมค์หน่อยแฟร์
ถือไมค์ด้วยนะครับผม แฟร์ลองทักทายแฟนคลับรายการด้วยครับผม <laughs> นิดนึงแฟร์ ทุกคนอยากฟังเสียงแฟร์แฟร์มานั่งหลายรอบแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่ายังไม่ครั้งแรกใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกอยากจะฟังเสียงแฟร์
อ่า
แฟร์มาจากที่ไหนยังไง
ครับ
แฟนนั่งก็ได้แฟนนั่ง
เออเอายืนละ
เอายืน
อยากฟังเสียงของแฟร์วิก
ครับ
ผมก็ ขอขอบคุณคุณพ่อ ที่มาบ่อย3 ปีที่แล้ว
อ่า
300 360แล้วก็ ใน3 ปีนี้ก็ได้เจริญเยอะเจริญเพราะว่าที่3 ปีที่แล้วก็มีคนไข้119
อืม
110 115กันนะ พอดีก็ มี130เลย
อืม
อันนี้เป็นอัศจรรย์เลยสำหรับผมที่
โอ้
อยู่6 ปีแล้วเลยก็ไม่เห็นเกิดขึ้น
อืม
มีแต่119 118 117 แล้วก็ทีเดียว
เดี๋ยว เขาให้ถามถึงแฟร์เออ
พ่อมา พ่อบุรินมา
เออ เขาขอบ
พ่อเตโรสมาปุ๊บขึ้น 130
ใช่ไหม
อ๋อพอเต
เลย
พ่อบุรินมาแล้วขึ้นเลยใช่ไหมเออ
มานี่จำนวนขึ้นเลยนะ
ดีมาก
เนี่ยคนที่130นั่งอยู่ตรงเนี้ยผู้สูงอายุ
เออ
โดยสรุปก็คือว่าแฟร์อยู่ที่นี่นาน
ก็เป็นความ ถ้ามาไม่ช่วยโดยมือก็
อืม
โดยพระวะโดยสวด
เออ
พระเจ้าให้ผลเรา
อ่า
ครับพระเจ้าให้พรเรานะ
ในสิ่งปีนี้ก็ มีความสุขเลยก็ มีโอกาสก่อนร้ายด้วย
ครับ
ครับ
อะไรอะไรก็เราก็ ยินดีเสมอเลย
ครับ
ครับ
เพราะว่า ขนมก็ไม่ขัดอาหารก็สมบูรณ์
อ่า
อืม
อาหารก็ดีกว่าเก่า
เอาดีกว่าด้วย
อืม
พระเจ้าทรงเลี้ยงดู
แล้วก็
อืมพระอวยพรเนาะแฟนเนาะ
ขนมกักขนมเก็กอะไรก็มา เพราะฉะนั้นก็ ผมก็ ขอบคุณพ่อสามองค์ ที่มา ให้ พระ จันทบุรีนี้เจริญเจริญอยู่
ขอให้แนะนำตัวเองนะแฟร์
อ๋อ <laughs> แนะนำตัวเองหน่อย
แนะนำตัวเอง
ให้ขอบคุณมาก
ให้เขาพูด
ครับครับ
อ่า
เอาละ ยินดีที่รับเลย
ครับผม
เฮ้ยถาม
ครับผม
พูดใกล้ๆแฟน